คนแนะนำมาอีกแล้วว่าอุ้ยร้านนี้มีอะไรกิน rare item โดยเฉพาะของวัวที่หากินยากๆมากนะ วันนี้พิเศษมากเลยมีหม่ำแซ่บๆด้วย
มีหม่ำด้วย
ใช่บอกเลยว่าหม่ำเนี่ยถ้าไม่ยอดฝีมือจริงๆไม่อร่อยนะวันนี้จะมาลองชิมดูว่าอร่อยไหมนะ
นี่นี่ แดงคักเลยดิตับด้วยไม่ตับด้วยนี่นี่นี่ตับ
นี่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  มา
เอาเลยนะ อืม
แดงครับดูเดี๋ยว
สีแดงสวยมาก
เนี่ยผมมักหลายอึ่งเปาะเลยครับ รสนัวๆ
ในชิมอึ่งปอมากเลย
ย่างปลาหมึกวัวครับ ไม่ใช่ปลาหมึกทะเลนะเวกปลาหมึกวัวครับ
โอ้บัว
อ่า มาเดี๋ยวลองชิมกันดูฮะ อืมน้ำเฮียบูบอยนี่
ไอ้สิ ปึ้ม
เดี๋ยว โอ้โห โอ้ ปลา
หอมไหม
อืมกลิ่นหอมมากข้าวเหนียวร้อนๆเนาะกับหม่ำเนาะเบงเนาะ
โอ้ เออพริกไหม
อือ
ซูชิ
มาครับคำใหญ่ครับทีนี้ อืมน้ำเฮียบูบอยมาครับ อ่าปัดขึ้นดูดัง กล่าวสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีด้วยครับวันนี้ครับผมอยู่กันที่วัวคึกสาขาสามนะครับที่อยู่แถวระหว่างเรือนจำกับโรงเรียนอุดรพิษนะครับเนี่ยเส้นนี้เลยนะครับเนี่ยวันนี้มีคนแนะนำมาอีกแล้วว่าอุ้ยร้านนี้มีอะไรกิน rare item โดยเฉพาะของวัวที่หากินยากๆมากนะอ่าวันนี้มากับบาเวครับ
เดี๋ยวครับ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 
สวัสดีครับ วันนี้พิเศษมากเลยมีหม่ำแซ่บๆด้วย
มีหม่ำด้วย
ใช่บอกเลยว่าหม่ำเนี่ยถ้าไม่ยอดฝีมือจริงๆไม่อร่อยนะวันนี้จะมาลองชิมดูว่าอร่อยไหมนะ
เออ เออเออลองลองต้องลองต้องลอง
อ่าก่อนไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับไปครับเดี๋ยวไปดูฮะร้านลาบวัวคึกสาขาสามครับมาแล้วครับอืมแบบนี้เนี่ย มีอะไรบ้างครับหม่ำโอ้สุดยอดเลยเนี่ย
อาหารเด็ดค่ะนี่ สุดยอดของที่นี่เลยนะคะหมัก
อ๋ออันนี้คือแรที่มากเลยนะย่างปลาหมึกวัวครับ ไม่ใช่ปลาหมึกทะเลนะเวกปลาหมึกวัวครับ
โอ้บัว
ปลา
เออเออ
ลองชิมดิลองชิมดิ
ต้องลอง ชิมแล้วแล้ว
เนี่ยมันเหมือนปลาหมึกเลย
อ่ะ
ส่วนนี้
ห่อ ชัดเลย
ปลาหมึกอะ
เออถ้าใครบอกว่าไม่ใช่วัวนี่เหมือนปลาหมึกเลย
เออต่อไปก็เป็นอู่เพียครับ กัดไปดังเปาะเปาะเปาะนะครับนี่ของแท้เลยฮะเอ้ย โอ้ ผัดจังโก้พวงนมใช่ไหมพี่ป้าดูดิเพชร โอ้ย
ครับ
เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะเนี่ย
เหมือนกันครั้งแรกเหมือนกัน
อันนี้ซกเล็กค่ะ
โอ้ที่เรารอคอยครับป้า เอ้ย ป้าเป็นจะแซ่บเลยนัวเลยเป็นไงเบค
เลียดเต็มถ้วยเลย
อ่าสดเป็นจะแซ่บเราเวียนเนาะ
เออสด
เอ้ย
อยากให้ทุกคนดูสีมาก
เออ
เห็นไหม
โอ้ย
ดูดิ นี่นี่ แดงคักเลยเลยแล้วก็ตับด้วยโอ้มีตับด้วยมีตับด้วยนี่นี่นี่ตับ
ตับโอ้มีตับด้วยเหรอ นี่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 โอ้ย มา
เอาเลยนะ อืม หวาน
หวานเลยเหรอ
อืม
อืมใส่ผักวะเนี่ย
อืม โอ้โคตรชูโอ้ด้วยตับ
เขาน่ากินมากเลยนะ
ให้เยอะมากเลย
นี่นะเนื้อก่อนเลย
เอาเลย
มาครับลอง อืม
เป็นได้เป็นได้ โอ้เธอหวานเจี๊ยบอ่ะ
อืมนัว คือหวานหวานมาก
หวานเจี๊ยบ
หวานครับเลยอืม อืมอยู่เขาเดี๋ยวเลย เราลองจับก่อน
นี่เจียวเปรี้ยวก็
อืม
ดีๆนะ
อืมดอกเปรี้ยวก็อร่อย หอมมะนาว อืมครับรสต้มร้อนๆนะครับนี่ดู อึ่งเปาะนะครับ ปลาอึ่งเปาะไหมเปื่อยไปเลยคือรสชาติอึ่งเปาะเต็มที่เลยร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ จิ้มดีนะครับ
โอ้ยเยิ้มเยิ้มเลยอะดีอ่ะ
อืม ปลา
โอ้เธอหวาน อือหือ
อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อยเต็มที่เลยรสอร่อย
อืม
อืม จังหวะตรงนี้แซ่บ
เยี่ยมมาก
ครับ อืม
โอ้หอมมาก อืม
เนี่ย
หอมนม
คือเราเพิ่งเห็นร้านนี้ร้านแรกนะไปทั่วประเทศไทยเพิ่งเห็นผัดเพี้ยพวงนมแปลกเหมือนกันปลาหมึกวัวนะครับส่วนนี้จะเป็นอยู่แถวหลังซี่โครงวัวนะครับนี่
ร้านนั้นแรก อืม อืม
มาเดี๋ยวลองชิมกันดูฮะ อืม คนที่ยังไม่เคยกินผมแนะนำเลยนะมาร้านนี้ต้องสั่งเพราะอะไรมันหากินยากมากปลาหมึกวัวเนี่ยรสชาติมันดีไม่มีเหนียวนะแล้วมันกัดไปก็กรึบกรึบกรึบอ่ะโอ้สุดยอดเลยจิ้มดีเลยครับแน่นอนจริง
อืม เจี๊ยบอะไรนะ ที่มีสีเลยมีสีมีสีมีสี
เอฟซีเลยครับอยู่ข้างหลังเลย
อาร์ต อือหือ
คือรสชาติซอสอ่ะมันดันขึ้นมานะดี
มีความเค็มความนัว
อ่า
ของปลาหมึกอืมจริงๆไม่ใช่ปลาหมึกทะเลนะปลาหมึกวัว จังโก้จังโก้พวงนม
ผัดจังโก้ผัดเพี้ย คล้ายๆกันเพราะว่าเขาใส่เพี้ยเข้าไปด้วยมา
อ่า อ่า
นะครับผัดพวงนมนะฮะ อืม
เป็นไง เครื่อง
ถ้าคนไม่รู้จักจังหวะไฟจริงๆอ่ะมันจะเหนียวมากเลย
เออ จะ มันจะเหนียวแล้วก็มีกลิ่นด้วย
อ่า แล้วอันนี้คือไม่มีกลิ่นแล้วก็นุ่มอร่อยแล้วก็มี texture ที่เคี้ยวกระบูกรึบ ป้าดแม่งโหดแท้บอกในร้านนี้ครับขอจ้ำเลือดก่อนเนาะ แดงครับดูเดี๋ยว
สีแดงสวยมาก
แซ่บครับ นี่ผมมักหลายอึ่งเปาะเลยครับ รสนัวๆ
ไอชิมอึ่งปอมากเลย
อ่า โอ้ยอด บ่าวเบสบอกทนไม่ไหวแล้วครับ
เบ้อยากชิมแล้วเห็นนะชิมอ่ะ
เออ
โอ้น้ำหนึ่ง
เอา
นะ ร้อนไหม
ถูกเยอะมาเต็ม อึ่งเปาะอ่ะรู้สึกอึ่งเปาะไหม
โอ้ อืมอืม
รู้สึกกลิ่นแต่ไม่ใช่ความกุยมันนะแต่ว่าความแบบ texture มันอร่อยอ่ะ
อ๋อเจอร้านเด็ดอีกแล้วนะเนี่ย
บอกเลยว่าเขาเปิดมาห้าหกปี
จริงไหมเนี่ยเขาเปิดกี่ปีแล้วนะ
ห้าหกปี
ห้าหกปีอ่ะ
แต่ตอนวัยเด็กนะเคยไปกินเนี่ยของพวกเนี้ยตั้งแต่อยู่วัวข้องสมัยก่อนละ
ใช่
เออเคยกินลาบพวกเนี้ยตอนแม่พาไปกินน่าจะเป็นญาติเขาอะไรสักอย่างนี่เราไม่ได้ถาม
อืมอันนี้คือสาขาที่สามเนาะ
อ่า ใช่แต่ว่าเขาด้วยแบรนด์ของเขาอ่ะวัวข้องอ่ะเขาเป็นแบรนด์ดั้งเดิมอยู่แล้วเออ
อ๋อเออเออเออ
แล้วประทับใจว่า
โอ้ประทับใจดิครั้งแรกครั้งแรก
อ่า
เอาสาขาหนึ่งอยู่ที่ไหนอะบัวข้อง
บ้านวัวข้อง
บ้านบัวข้องอืม
อ่าเดี๋ยวจะพาไป แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ
เรื่องก็ไลค์กดแชร์ด้วยเออ
อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะว่า
ดูต้นฉบับต้นฉบับ
ต้นฉบับเป็นยังไงเนาะเก็บมัมครับ
เออ
ขีดเลย โอ้ โอ
โอ้้ย
ปาด
อี หอมไหม
อืมกลิ่นหอมมากเนื้อล้วนๆด้วยนะรู้สึกว่าความแข็งของของเขาเลยนะ
แข็งแข็ง เออ
ผสมตับน้อยมากผมว่าผมว่าน่าจะแทบไม่มีเลยอ่ะ
อ่า
ดูดิ
โอ้โอ้เนื้อจริงเนื้อเนื้อเนื้อเน้นเนื้อเลยอืม
เห็นไหม เนื้อนะครับ อืมลองดูนะ ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะกับหม่ำเนาะเบ้งเนาะ
โอ้ เนียนเนียนเลย
ดูดิ โอ้เนื้อแน่นมาก
โอ้เนียนจริงดูดิจะฟังเสียง เก็บเยอะ
อืมพริกนะต้องมาเนาะจังหวะนี้ก่อน
มับเข้าให้
อืม
เป็นไง
คือดูภายนอกอ่ะเหมือนจากนะแต่ว่าพอกัดเข้าไปอ่ะโอ้แม่งอย่างกระตับอ่ะนุ่มนวลรสชาติพอดีความเปรี้ยวอะไรลงตัวพอดีกลิ่นเนื้อนิดๆอ่ะ รู้เรื่องอ่ะ
ดีโอ้ดูดิดูเนื้อแน่นมาก
อ่ะ ลองดูดิเป็นไง อืมลูกโดดพร้อมมาที่นี่
อืม
เราสามารถย่างก็ได้ทอดก็ได้นะคะ
ครับ
อื
ใช่ไหม
ม
มันดูเหมือนสากเว้ยรูปรูปลักษณ์มันอะใช่แล้วรู้ความเปรี้ยวมันไม่ได้โดดมันเปรี้ยวละมุนอยู่ในปากอะ
เอออืม มันก็เปรี้ยวเออใช่มันจะเปรี้ยวค่อยๆเปรี้ยว
เออ
อืมน้ำอะไรอ่ะ
นิดนึงนิดนึง เฮลบูบอย
บูไวเวอร์ชันไทยอ่ะเว้ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้เตรียมโบกเลยเหรอ
เบวกเฮลบูบอยดูดิแดงจ๋าเลยอ่ะ
อืม โอ้
ชนเอฟ
อ่ะ
ซี หน่อยเร็ว
เฮ้ย
น้ำเฮลบูบอยนี่
ปึ้ม
อีกเดียว โอ้โห
โอ้
ชื่อเข้าไปเลยเหรอ
เออ
โอ้ เป็นไงเฮลบูบอย
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ผมผมหน่อยนะครับนี่รอบนี้นะฮะ
โอ้เต็มโบกดี
พอ ไม่เต็มนี่ไม่เต็มเลย
โอ้
เอฟ ซี นะครับมีแต่คนบอกว่ากินเนี่ยน้ำเก๊กฮวยหลายวันนี้
เออ
ครั้งแรกเหมือนกันน้ำเฮลบูบอยมาครับ อ้าปัดขึ้นดูดังปัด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 เฮลบูบอยพ่นไฟอ่ะ
เออไปเลย
ผมขอซดเลือดก่อนเลยครับผมโอ้ต่ำไหมโอ้เป็นแต่ซีอ่อนนะพี่เนาะ
ตับแดงหวานเจี๊ยบโอ้เธอ
อืม จางหลายครับ อี พี นี้
อืม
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 อืมดูอึ่งปอเดี๋ยวอืม อืม เดี๋ยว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 มา
เอาแล้วแกล้งอีกแล้วไหมเนี่ยนี่
ไม่แกล้งหรอกหวานเจี๊ยบเลยเนี่ย
โอ้จากสีแดงเป็นสีนี้แล้วอ่ะ
เอา อืมมา
อืม โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
<laughs> โอ้โหดูเดี๋ยว
อ่ะ
อ
อื
ื
ม
ม
ลงตัว
เหรอ
โอ้
มาครับหวานหวานเลย อืม แซ่บอะ แซ่บมาก เดี๋ยวครับ สุดยอดเลยนะครับเนี่ยมัมเนี่ย มาต้องสั่งนะครับมีคำใหญ่ๆให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ อืมมาเด็ดหัวก่อนเด็ดหัว
เออพริกไหม
อู้
ซูชิ
ซูชิ มาครับคำใหญ่ๆครับทีนี้ อืม รวยนะครับครับปั๊มอร่อย อืม สดแล้ว
อืมเพิ่ม
อีกติบนะ
อีกสิบ
อืมครับข้าวเหนียวร้อนๆมาดิจ้ำมาดิเลยเราไปละ
เออไข่อ่อนๆจำเลือด
อืม อืม
อืม
นี่ใส่ดีไปเลย อืมหวานเลยเหรอทีเนี้ย อ่าอู้หวาน นี่ครับอืม
อืม
หม่ำคือต้องสั่งเนาะ หม่ำแซ่บเลย
เยี่ยม
อืม
อืม สุด
สุดนะ
อืม
อืม
ตาม อืม สุดยอด
ยอดนะ ผงนมนะฮะ อืม
อืม
ผัดจังโก้ผงนม อร่อย จิ้มแจ่วเลยครับ นัวแล้วเบล
สุดยอด
ร้านนี้อร่อยจริงฮะ ไอ้นี่หูย
คำนี้เพื่อ เอฟ ซี
อืม
เห็นว่าทุกคนว่าไม่กินตับอะไรเนี่ยเดี๋ยวจัดให้เลย
อ่า
โอ้ อืม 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 ดีเหินอ่ะอืม สุด
แนะนำนะครับว่าลองมากินวัวคึกสาขาสามนะฮะอยู่แถวหลังเรือนจำเส้นหลังเรือนจำนะครับระหว่างอุดรพิษกับ เรือนจำนะครับอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองมาลองกันได้นะแต่ผมการันตีร้านนี้โคตรได้ฮะมากินแล้วผมบอกเลยไม่ผิดหวังนะฮะโดยเฉพาะหม่ำต้องสั่งนะหม่ำเนี่ยต้องสั่งเลยแล้วก็ผัดผัดเพี้ยหรือผัดจังโก้พงนมเนี่ยซึ่งไม่มีที่อื่นเนาะเราลองแล้วอันนี้ครั้งแรกเหมือนกันอ่ำก็อร่อยก็รวมๆด้วยอร่อยทุกอย่างชูวัตถุดิบได้ดีมากนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เนาะแล้วก็ที่สำคัญร้านนี้หยุดวันพระด้วยถ้า
เมียนครับ ไม่มีไม่มีไม่มี อร่อยหมดเลย อยู่ฮะอืม
ใช่ลักษณะคือถ้าของไม่สด
ไม่สดจริงเขาไม่ขาย
ใช่แล้วก็มี rare item ต่างๆเช่นย่างปลาหมึกหากินยากมากจริงๆร้านไหนก็ไม่มี
น้อยมากนะที่ร้านแบบนี้จะมี
ใช่
น้อยมาก
ลองมาจัดกันได้ครับเอาครับไทยและต่างประเทศฮะกินข้าวแซ่บกันครับมาครับ